ค่ะคุณผู้ชมปิดท้ายข่าวกีฬาวันนี้คุณอินทัศน์เอาความผิดพลาดมาฝากแต่ว่าจริงๆคนเราเนี่ยมันก็ผิดพลาดกันได้นะคะ เพราะว่าคือเหมือนข่าวเนี้ยที่กำลังจะเอามาฝากซื้อตั๋วผิดฝั่ง
ใช่ครับแล้ว2ทีมนี้นรายูไนเต็ดกับปัตตานี FC เป็นคู่รักคู่แค้น
อยู่แล้วด้วยอ่ะ
ในฟุตบอลชายแดนใต้
เออ
คือคู่นี้เจอกันเดือดทุกทีมันทุกทีและแฟนบอลปัตตานีไปนั่งผิดฝั่งไปอยู่ฝั่งเจ้าถิ่นนราธิวาสฮะเดี๋ยวไปดูสีสันของวันนี้ครับสุดท้ายนะพอนั่งผิดฝั่งปัตตานีทราบถึงเหตุการณ์ดังกล่าวได้มอบตั๋วฟรีให้กับ2แฟนบอลดังกล่าวครับ นั่งผิดฝั่งยังไงก่อนนะฮะ เหตุการณ์ดังกล่าวครับเกิดขึ้นในฟุตบอลไทยลีก3นัดที่8เกมบิ๊กแมตช์ชายแดนใต้ครับคียากูนิงในเกมที่ปัตตานี FC บุกไปเยือนนรายูไนเต็ดท่ามกลางแฟนบอลนราครับที่ชมเกมเต็มความจุสนามอบจ.นราธิวาสกว่า 3,000 คนเนี่ย
อืม
ดูนะคึกคักจริงๆฮะ
อืม
แต่ที่น่าเห็นใจมากที่สุดอยู่ที่2แฟนบอลพันธุ์แท้ของปัตตานีครับที่ดันไปซื้อตั๋วชมการแข่งขันผิดโซน จนต้องมานั่งท่ามกลางแฟนบอลเจ้าถิ่นนรายูไนเต็ดเนี่ยดูสิฮะ
อุ้ย ดู
โอ้โห
คือคิดภาพว่าถ้าเป็นเราไปนั่งอยู่ตรงนั้น ก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะ
ใช่ครับโดยเฉพาะช่วงท้ายเกมนาที 85 จังหวะที่มันโซอุสมันแข้งตัวเก่งของนราครับยิงประตูชัยให้ทีมเฉือนชนะ 2-1 เนี่ย วินาทีนั้นแฟนบอลเจ้าถิ่นเนี่ยโอ้โหทั้งแซวทั้งล้อเลียน
เออ
2แฟนบอลปัตตานีอย่างสนุกสนานนะแต่ว่าทั้งสองคนนิ่ง
เออ
ไม่ตอบโต้นะครับ
อ๋อ มันก็ต้องอย่างนั้น <laughs> มันก็
สุดท้ายไม่เกิดเหตุการณ์รุนแรงใด
มันก็ เออ
เออ
ๆหลังจากที่สโมสรปัตตานี FC ทราบถึงเหตุการณ์ดังกล่าวได้มอบตั๋วเข้าชมการแข่งขันตลอดทั้งฤดูกาลหรือตั๋วปีให้กับแฟนบอลคู่นี้ครับ
อืม
อุ้ย
เพื่อเป็นการปลอบใจอ่ะ
เออ
คือเอาไปเลยตั๋วปีแม่ใจได้นะครับอุตส่าห์ไปเชียร์แต่ไปเชียร์ผิดฝั่ง
ใช่
อ่ะแล้วคุณคิดดูถ้าเกิดสมมติว่าปัตตานียิงเข้าแล้วเรานั่งอยู่ฝั่งนรา
อืม
แล้วเราเฮอยู่สองคนอ่ะ
เฮไม่ได้ครับ
เฮในใจ
จังหวะนั้นเฮไม่ได้ครับต้อง
เราต้อง
อ่า
กลั้นใจ
อิบเอาไว้
บางทีต้องหาเสื้อนราธิวาสมาใส่ด้วย
เออ คือเข้าใจว่าอาจจะต้องใช้สูตรก็คือความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว
ต้องนิ่งครับ
อันนี้น่าจะปลอดภัยมากกว่า <laughs> ณเวลานั้น
แล้วคิดดูว่าบอลชายแดนใต้การเชียร์อาจจะมีความตื่นเต้นเร้าใจนิดนึงนะ
สนุก
อ่า
แล้วชมเกมเนี่ยคู่นี้เดือดเพราะว่าเจอกันนราธิวาสปัตตานียะลาเนี่ยสามทีมนี้ถ้าเจอกันอ่ะแฟนบอลเต็ม
อืม อืม
อืม
อันนี้เป็นถือว่าเป็นความสุขของแฟนบอลชาวชายแดนใต้นะฮะตอนนี้ครับนรายูไนเต็ดมีเพิ่มเป็น16คะแนนอยู่อันดับที่2ส่วนปัตตานี FC มี14คะแนนอยู่ที่3โดยสงขลาครับนำจ่าฝูงไทยลีก3โซนใต้มี18คะแนน ซึ่งแชมป์และรองแชมป์ของโซนครับจะคว้าสิทธิ์ลงแข่งขันรอบซุปเปอร์ลีกร่วมกับอีก5โซนทั่วเมืองไทยเพื่อลุ้นเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก2ต่อไป
ไม่แน่ใจว่าระบบการซื้อตั๋วเป็นยังไงอ่ะแต่ว่าจริงๆมันก็มีอย่างแมตช์ใหญ่ๆที่แบบซื้อออนไลน์แล้วแบบคนแย่งกันอ่ะรีบกดแล้วแบบอ้าว
ครับ
ผิดฝั่งก็
อืม
ผิดโซน
ต้องไปปล่อยตั๋วกันในโลกออนไลน์แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจคือถ้าไปซื้อด้วยตัวเองก็ไม่น่าผิดไหมแต่ถ้าเกิดว่าซื้อออนไลน์มันมีความผิดพลาดได้
อืม
บางทีตั๋วทีมเยือนอาจจะเต็ม
ไง อ๋
อ๋อ
ก็ยอมไปดูทีมฝั่งเจ้าถิ่นก็ได้
อ
อ่า
มีฮะ
อืม
ตั๋วเยือนเต็ม ไปอยู่เจ้าบ้าน
แล้ว
อะไรอย่างนี้เพราะโควต้าทีมเยือนจะน้อยกว่าเจ้าบ้านอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ อืม
โดยหลักเป็นอย่างนี้อาจจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ต้องทำใจไปอยู่ในถิ่นแล้วก็ต้องเรียบร้อยฮะ
ครับ แลกมากับตั๋วปีก็คุ้มอยู่
ใช่ครับ
นะครับ